สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks พาทุกคนมาที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี กับบ้านพักตากอากาศบรรยากาศดี แต่ปัญหาคือบ้านสวยขนาดนี้ถ้าเจอน้ำที่ขุ่นหรือมีคราบหินปูนมาทำลายสุขภัณฑ์ คงไม่ดีแน่ครับ มาดูกันครับว่าบ้านพักตากอากาศหลังนี้เราจะวางระบบน้ำให้อย่างไร ไปชมกันเลยครับ หน้างานนี้เป็นน้ำประปาภูมิภาคครับ เป็นบ้านพักที่ลูกค้าจะมาพักเป็นครั้งคราว ตอนนี้เราจึงมาวางระบบเตรียมความพร้อมไว้ก่อน ซึ่งในอนาคตลูกค้าจะทำหลังคาคลุมระบบน้ำทั้งหมด เพื่อถนอมอุปกรณ์ และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น เดี๋ยวเราไปดูชุดกรองที่เราเลือกใช้ให้เหมาะกับบ้านสไตล์นี้กันครับ ชุดนี้เราจัดเต็มเพื่อเน้นความสะดวกสบาย โดยติดตั้งชุดกรองถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง โดยใช้หัวล้างสารกรองอัตโนมัติทั้งหมด ตอบโจทย์บ้านพักตากอากาศที่ไม่มีคนอยู่ประจำ เพราะระบบจะดูแลตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอครับ ถังแรกเราใส่ทั้งแมงกานีสและคาร์บอน เพื่อดักจับตะกอนและกลิ่นคลอรีน ถังที่ 2 เป็นเรซิน เพื่อกำจัดหินปูน ทำให้น้ำที่ได้จะไม่ทิ้งคราบขาวบนสุขภัณฑ์ พร้อมถังเกลือสำหรับล้างสารกรอง นอกจากนี้ยังมีเกจวัดแรงดัน 150 psi ติดคู่กับปั๊มน้ำฮิตาชิ 150 วัตต์ และถังพักน้ำ 1,000 ลิตร รับรองว่ามาพักผ่อนเมื่อไหร่ ก็มีน้ำที่สะอาด และแรงสะใจไว้ใช้งานแน่นอนครับ ขอบคุณลูกค้าที่ราชบุรีมากครับ ที่ให้ PremiumDrinks ดูแลระบบน้ำในบ้านพักตากอากาศหลังนี้ ใครอยากวางระบบน้ำให้จบแบบไม่ต้องดูแลเองบ่อยๆ ติดต่อเราได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดรีวิวหน้างานทั่วไทยนะครับ